เพื่อพาพวกเขากลับบ้าน นาซาเลือกเส้นทางที่เสี่ยงที่สุด คือปล่อยให้ยานเหวี่ยงผ่านแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ แล้วใช้มันเป็น slingshot เพื่อส่งยานกลับสู่โลก ขณะผ่านดวงจันทร์ นักบินทั้งสามได้แต่มองออกไปนอกหน้าต่าง ตรงหน้าพวกเขาคือพื้นผิวสีเทาของดวงจันทร์ที่ส่องประกายอยู่ใกล้แค่เอื้อม เฟรดเฮสภายหลังเล่าว่า มันคือช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุด เพราะพวกเขามองเห็นเป้าหมายของภารกิจอยู่ตรงหน้า แต่ไม่สามารถลงไปได้ และสิ่งเดียวที่คิดคือ ต้องรอดชีวิตกลับโลกให้ได้ ในที่สุด หลังจากการเดินทางกว่า หก วันครึ่งที่เต็มไปด้วยความเครียด ความหนาว และความหิวโหย ถึงเวลาที่ต้องเสี่ยงครั้งสุดท้าย การกลับเข้าสู่บรรยากาศโลก นักบินทั้งสามกลับเข้าไปใน command module ที่ถูกปิดนานหลายวัน ระบบถูกเปิดขึ้นอย่างช้าๆ จิมเลเวลรายงานสถานะทุกขั้นตอนด้วยเสียงที่มั่นคง แม้ในใจจะเต็มไปด้วยความกังวล จากนั้น ยาน Apollo สิบสาม ก็พุ่งเข้าสู่บรรยากาศด้วยความเร็วกว่า สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไฟจากแรงเสียดทานห่อหุ้มตัวยานเหมือนลูกไฟยักษ์ สัญญาณวิทยุดับหายไปนานกว่าปกติ โลกทั้งใบเงียบงัน จับจ้องรอคอยเพียงสิ่งเดียว ว่ายานจะกลับมาได้หรือไม่ และแล้ว เสียงวิทยุก็ดังขึ้นอีกครั้ง Apollo thirteen This is Houston. Do you read? จิมเลเวลตอบกลับ This is Apollo thirteen. We are home. สิบเจ็ด เมษายน หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นักบินทั้งสามถูกกู้ขึ้นจากมหาสมุทรแปซิฟิก ทั้งโลกเฮลั่นด้วยความโล่งใจ Apollo สิบสาม จึงไม่ได้ถูกจดจำว่าเป็นภารกิจที่ล้มเหลว แต่กลับกลายเป็นความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และนี่ คือมรดกของ Apollo สิบสาม ไม่ใช่เพียงวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยี แต่คือบทเรียนแห่งความหวัง ที่บอกเราว่า เมื่อมนุษย์ร่วมมือกัน ต่อให้เผชิญความมืดมิดที่สุด เราก็ยังหาทางกลับบ้านได้เสมอ